สวัสดีจ้า พ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วนะจ้า มื้อนี้นะจ้าแม่ครัวสิมาเฮ็ดเมนู น้ำพริกปลาทูหรือว่าป่นปลาทูบ้านเฮาน่ะจ้า ของย่าก็สิเป็นน้ำพริกปลาทูล่ะแต่ของแม่ครัวก็สิป่นปลาทูใส่ปลาแดกแต่ของย่าสิบ่ใส่ซื้อปลาทูมาสองแพ็คจ้า แพ็คละยี่สิบห้าบาทก็ตัวใหญ่อยู่เด้อจ้านี่จ้า ซื้อมาจากรถกับข้าวหมู่บ้านล่ะจ้า บ่กล้าไปไกล ไปได้แค่หน้าหมู่บ้านหรือว่าในเนี่ยค่ะรถกับข้าวเนี่ยจ้า ก็ได้ผัก อยากกินเห็ด ซื้อเห็ดมานำจ้า ซื้อเห็ดมานำเดี๋ยวเห็ดมาอ่า ต้มเนาะลวนหนึ่งนี่เนาะมากินกับน้ำพริกปลาทูเลยจ้า ได้บักเขือเสียดายจ้ามื้อนี้มะละบ่มี ซื้อฮอดนะ ขี้กันแม่ครัวยุคใหม่ขี้การคั้นน้ำยานางซื้อฮอดน้ำยานางจ้าสิมาอูหน่อไม้ที่ซื้อนำพี่จ๋าไว้เอาไว้ถ้าซุป แล้วก็ได้บักเขือม่วง บักเขือม่วงเขาได้สองแบบ ได้แตงกวาได้แครอทย่ามากินแครอทจ้ะย่ามากินแครอทกับน้ำพริก แล้วก็ยอดผักบุ้ง อ่าทุกคนเสียดายมื้อนี้บ่มีมะระขี้นก เสียดายแฮง อยากกินมะระขี้นกเด้อจ้าวันนี้จ้า เดี๋ยวเราสิมาแกงจ้ะ เดี๋ยวเราต้องมาเตรียมเครื่อง ตอนแรกว่าสิยำบักเขือยาวเด้ บ้านนี้แม่ค้าบักเขือยาวเบิด ตอนแรกว่าสิยำบักเขือยาวกินกับน้ำพริกปลาทู กับไข่ต้มเนาะแซ่บๆนะจ้ะ ปรากฏว่า ไปหอยไปข้างมาหมดแล้วพี่แดงนะ <laughs> ได้ได้กินน้ำพริกปลาทูกับไข่ต้มซื่อๆแล้วมั้งไงเนี่ยมื้อนี้ เราก็มีปลาแดดเดียวทอดไว้เมื่อวานยาก็กินบ่เบิดก็สิมามื้อนี้มาอุ่นอีกก็จ้า ยากินทุเรียนหลายเมื่อวานเนี่ย กินข้าวบ่ได้ <laughs> กินหลายๆกินข้าวบ่ได้ดีนะว่า ว่าเราเบาหวานเราบ่สูงจ้ะเราได้กินได้หลายอยู่ จ้าก็สิแกะหัวหอมแกะ กระเทียมไปคั่ว ตอนแรกว่าสิ ดังไฟย่างเลยจ้ะ ปรากฏว่าบักบักเขือย่างบ่ได้ก็เลยว่าเออคั่วเอา ก็สิคั่วหอมกระเทียมเอา แม่ครัวยุคใหม่นี่จ้ะอันใดง่ายเอาอันนั้น <laughs> ตอนแรกว่าสิย่างบักเขือยาวโอ้ย่างสิย่างมาหลอกมาจ้ะย่างมันแซ่บๆอยากสิจัดอยู่จ้ะ จัดจักมืออยู่เนาะอย่างนึกอยากกินยำบักเขือยาวเนาะบักเขือยาวย่างมันหวานเนี่ยเนาะจ้ะ นี่จ้ะแม่ครัวกับสิแกะเปลือกหอมกระเทียมหมดก่อน ของยาตำมาใส่พริกนะจ้า แต่ของเจ้าของนี่ มื้อนี้ว่าสิจัดรสจัด คิดฮอด คิดฮอดน้ำพริกมาหลายมื้อแล้วล่ะ แต่ตัวแม่ครัวนี่นะจ้า มีความลับสิบอกกินตำหุ่งซุมื้อ บ่ลงคลิปซื่อๆจ้า ชีวิตขาดปลาแดกบ่ได้กินตำหุ่งซุมื้อ ในตู้เย็นต้องมีแบบบักหุ่งซอยไว้ อยากกินยามใดออกมาตำ ส่วนของน้องฟ้าใสได้จ้ะก็สิมีหมูย่อมี หมูสับมีมาม่ามีหยังตุนไว้ให้เพิ่น เนี่ยจ้ะ เพราะว่าเพิ่นมักกินยำก็สิยำอยากกินยำใดก็เฮ็ดให้ บางเที่ยเพิ่นก็ลงมาเฮ็ดเองมาเฮ็ดกับข้าวเองจ้าลูกสาว เพิ่นสิลงมาเฮ็ดยำเองเฮ็ดหยังกินเอง ยำน้องฟ้าใสเด้อจ้าใส่ปลาร้าได้ยำเพิ่นน่ะ ขนาดน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ยังใส่ปลาแดก <laughs> เสือแม่แห้งหลาย ตำจิ้มซีฟู้ดเป็นนาให้ลูกไปตำจิ้มซีฟู้ด อันพ่อเพิ่นก็ถามทำไมเป็นสีนี้แม่ลงมาก็ถามทำไมเป็นสีนี้ ตอบว่าไงนะหนูลองสูตรใส่น้ำปลาร้าดูพ่อพนะ แม่ใครมาเห็นก็ถามแม่ก็ถามพ่อก็ถามโอ้ย ยาย ยายยายยังถามเนี่ยว่าใส่ทำไมน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นสีออกดำๆมาเลย ป่าใส่ใส่น้ำปลาแดกน้ำจ้า แต่เงินเนี่ยแต่แต่ว่ามันมาเก็บพวกเราเองจ้าดีอยู่ ได้เสื้อแม่มาหลายอยู่เติบอยู่จ้า มากินปลาแดกด้วยกัน อันฉันฉันเพิ่นไปสั่งยำอยู่ตลาดด้วยกันเด้จ้าเพิ่นก็สิสั่ง อ่า ยำปูม้าปลาร้ากุ้งสดนี่คือเมนูประจำเพิ่นเลยอันไผไปตลาดอันพอหรือแม่ไปไผไป อย่าลืมนะยำปูม้าปลาร้ากุ้งสดเลยจ้ะนั่นน่ะเมนูประจำ ตอนนี้โควิดนี่บ่ได้กินแล้วจ้าสดๆอ่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดกินเอง ลวกหมูย่ออย่างยำกินเองเลยจ้ะก็สิมีเครื่องไว้ให้ กินเครื่องไว้เพิ่น บักนุ่งบักนาวมีพร้อม แต่พัดโควิดนี่บักนาวบ่ขาดบ้านจักเที่ยจ้ะ เช้ามานี่ก็ต้องกินชาบักนาวแล้วแม่ครัว ว่าแบบ มันเป็นภูมิแพ้หรือจั่งใดคือจ้ะมันสิไอ ไอลางเที่ย มันก็บ่ได้ไอตลอดเวลาเนาะแต่ว่ามันแบบ ฉันออกไปพ้ออากาศบ่ดีหรือแพ้ฝุ่น พี เอ็ม สามจุดห้าก็บ่รู้ไปพ้อพ้ออากาศแปลกๆเนี่ยสิคันคอขึ้นมาเลย สิไอ แปลก ที่ว่าเป็นโควิดก็คือยังกินข้าวแซ่บคักแท้ มันจั่งใด <laughs> ว่าบ่ได้เป็นดอกจ้าเพราะว่าสิมันไอมันมันโดนๆมันจั่งไอ ไม่ได้ไอตลอดเวลา มันเป็นภูมิแพ้เลยนะเป็นมะโดนเลย แกหอมกระเทียมกระเทียมได้แล้วจ้า หัวหอมหัวหอมกับแพงอยู่นะจ้าเนี่ย จากโลละสี่สิบกลายเป็นโลละห้าสิบบาทแล้วจ้าเนี่ย แม่โลละห้าสิบบาทแล้วจ้า เดี๋ยวเขาแกะหอมแกะกระเทียมแล้วแล้ว เอาพริกแล้วแล้วเนี่ยเขาไปคั่วด้วยจ้า ตอนนี้อูน้ำไม้ไว้จ้าต้มน้ำไม้ทิ้งกันน้ำหนึ่ง ที่เฮ็ดไว้แค่ซุป ที่บ่ได้ซุปลงคลิปดอกจ้าน้ำไม้ ที่ไว้ซุปมือหลังอูไว้ซื่อๆ ที่ว่าแม่ครัวว่างงานหลายมันก็ว่างงานนี่จ้ะตลาดก็บ่ได้ไป ตลาดก็บ่ได้ไปอยู่แต่บ้านมานี่จ้ะ อยู่แต่บ้าน อยู่กับยากับลูกสามคนนี่จ้ะโควิดนี่ใช้ชีวิตกันอยู่แค่ข้างบนกับข้างล่างนี่นะ ยากับลูกสาวบ่เคยออกไปฮอดหน้าบ้าน ประตูบ้านก็ยังบ่เคยออกไป ใช้ชีวิตข้างบนข้างล่างนอนตื่นขึ้นมาแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวให้กิน กินแล้วก็ขึ้นข้างบนกันอีกแล้วจ้า โอ้ยมันใช้ชีวิตจังซี่มากสิเป็นเดือนเลยเด้ ย่านี่แทบบ่ได้ออกไปไสเลยจ้ะ แทบสิบ่เห็นอันนี้เลย ป้าใสกับยาโตขาวโบ๊ะเลยนะ ขาวคักสองคนนั่นน่ะนึกว่ากระดาษ ขาวอีหลีจ้ะ ตอนนี้แม่ครัวคนเดียวเนี่ยดำสายบูสายออกข้างนอกหาได้กินอยู่ผู้เดียวนี่ดำ ออกไปก็โอ้พกสเปรย์พกทุกอย่าง บ่ออกไปกับพวกเกียร์มันก็ตุนหลายๆมันก็มีแนวตุน ตุนได้ที่เขาตุนได้จ้ะ เกียร์มันก็ต้องจำเป็นต้องออกไปนะเกียร์ แต่เดี๋ยวนี้เป็นการทันสมัยอะเนาะพี่พี่มันก็มีหมองให้สั่ง ของสดของหยังมาก เซเว่นเขาก็สั่งเอา ก็ดีอยู่จ้า จ้าพริกหอมกระเทียมของเฮาแล้วแล้วแล้วจ้าเดี๋ยวเฮาจะไปคั่วจ้า จ้าเฮากำลังคั่วหอมพริกกระเทียมจ้าเฮาแกะแล้วเฮาก็เอาไปล้างล้างแล้วก็เอามาคั่วเลยจ้า บ่ได้ย่างแต่ก็หอมอยู่จ้าหอมหอมตอนแรกเอาหัวหอมลงก่อนจ้าพอหัวหอมไปสุกเอากระเทียมลง แล้วบัดนี้ก็เอาบักพริกลงจ้า หอมคักจ้า จ้าเฮาก็เอาปลาทูลงไปทอดนะจ้า ปลาทูที่เฮาสิมาเฮ็ดน้ำพริกปลาทูนี่จ้า ป่นปลาทูนี่จ้า เอาลงมาทอดก่อนเลยจ้า มาทุกคนมาตำน้ำพริกปลาทูได้แล้วจ้า นี่ โคกนี่ของแม่ครัวเด้อโคกนี่ ใส่บักพริก จ้า ของยาสิบ่ใส่บักพริกจ้า ของยาสิใส่แต่หอมกับกระเทียม ของแม่ครัวใส่บักพริก ใส่ผงนัวไปนิดนึง ตอนตำ แล้วเขาสิบ่ใส่อีกจ้ะใส่ผงนัวไปนิดนึง ตำเลยจ้าบัดนี้ จ้าเขาตำบักพริกแหลกไปได้ระดับหนึ่งแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเขาเดี๋ยวใส่ปลาทูลงไปจ้า ใส่ปลาทูลงไปตำเลย แม่ครัวบ่มักแหลกแบบละเอียดหลาย แล้วก็บ่มักน้ำน้ำหลาย มักกินแบบคุกคิกคุกคิก เฮ้ยจ้าวันนี้มาปรุงเลยจ้า ใส่น้ำปลาแดกไปส่วนหนึ่ง นี่ ใส่น้ำต้มสุกไปซ้อนหนึ่งก่อนจ้า เพราะว่าเขาบ่มัก เขาบ่มักแบบว่า บีบบักนาวไปอีกซีกหนึ่ง โอ้ชนกล่อง น้ำพริกแม่ครัวสิสิบ่ บ่มีน้ำกินเองนะจ้ะมักกินแบบว่าแห้งๆจักหน่อย แต่มันป่นปลาบ้านเฮากะ สิน้ำหลายๆเนาะ ขออนุญาตชิมก่อนเด้อจ้ะ อืมนัวปลาทูแล้วจ้ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้ว น้ำพริกปลาทูเฮาสูตรเข้มข้น อืม เดี๋ยวเราสิตักใส่ถ้วย เป็นอันแล้วเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้าน้ำพริกปลาทูจ้า แล้วละจ้า น้ำพริกปลาทูของเฮา มื้อนี้กับข้าวครัวบุญมาเลยจ้าสิมีไก่ทอดปลาทอดอันนี้ของยาแล้วจ้าของยาสิบ่ใส่พริก อันนี้ถาดนี่ของแม่ครัว แต่ก็กินผักนำกันเลยจ้าก็สิมี แครอทต้ม เขือม่วงต้มบวบต้มเห็ดต้ม ผักบุ้งต้มจ้าแล้วก็ สิมีแตงกวากับมะเขือม่วงนะจ้ากินกับน้ำพริกปลาทูของเฮา มื้อนี้แม่ครัวขอลาไปก่อนนะจ้าบ่ได้กินอวดเด้อคลิปนี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้าเมนูนี้เมนูต้านโควิดนะจ้า ชีวิตขาดปลาแดกบ่ได้จ้าของยาบ่ได้ใส่ปลาแดก ขอลาทุกคนไปก่อนนะจ้าขอทุกคนสุขภาพแข็งแรงจ้า ฝากกดติดตามช่องนะด้วยจ้าช่องบุญมาบรรณกิจจ้ากด ซับสไครบ์ให้นำเลยด้วยจ้าสวัสดีจ้า